ก็ขอสวัสดีทุกคนนะผมอยู่กันในช่อง Dark Room นะครับ วันนี้ก็ จะมาอัปเดตนะครับผมเฟดกางเกงยีน LAZY นะครับ ซึ่งตอนนั้นผมได้อัปเดต 1 เดือนไปนะครับ แล้วก็ไม่มีเวลาอัปเดตนะครับ ตอนนี้ก็ใส่ได้ประมาณ 3-4 เดือนแล้วครับ ประมาณ 4 เดือนเนาะ ก็วันนี้ก็มีโอกาสนะครับผมได้มาอัปเดตให้ดูนะครับ นี่ก็คือจะเป็นเฟดของ หน้าขาอ่อนนะครับ ไล่ลงมานะครับ นี่ก็ตรงหัวเข่านะครับผม ในกล้องมันจะอาจจะไม่ชัดนะครับ กล้อง แล้วก็นี่ปลายขานะครับ ก็ได้เล็กน้อย นี่มาดูอีกข้างนะครับผม อีกข้างหนึ่งก็ไล่ลงมานะครับ ตรงหัวเข่าแล้วก็ปลายขาเหมือนกันเลยสองข้างนะครับ นี่ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนี่กระดุมก็เป็นสนิมแล้วครับ ก็ตามราคานะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันนะครับ โอเคนะครับนี่ก็จะเป็นเฟดด้านหลังกระเป๋านะครับ ก็จะเริ่มจางๆไปแล้ว แล้วก็ไล่ลงมานะครับผม นี่ก็จะเป็นเฟดหลังเข่านะครับ ก็เริ่มลางๆขึ้นมาให้เห็นแล้วครับ ผ้ามันอ่อนนะมันเฟดยากมาก นี่นะครับผมโดยระยะไกลก็เริ่มลางๆขึ้นมาให้เห็นแล้วนะครับผม แล้วก็เฟดปลายขา นี่ ตรงนี้นี่ชัดเลย แล้วก็ ตรงนี้ก็ไปละขาด นี่ปลายขาอีกข้างหนึ่งนะครับผม ก็คลิปนี้ก็น่าจะมีแค่นี้นะครับ ก็มาอัปเดตให้ชมกันนะครับผม ซึ่งตัวนี้ผมแช่ไปประมาณ2รอบนะครับ ตอนแช่ก็ไม่ได้ให้ดูนะครับผม ไม่มีเวลาทำคลิปอะไรช่วงนี้ ก็จะมาอัปเดตอีกทีหนึ่งก็ประมาณเดือนหน้านะครับ เดือนหน้าอีกทีหนึ่งก็จะ มาอัปเดตให้ดูนะครับผม